วันนี้จะนำเสนอเมนูหมูย่างน้ำจิ้มพริกลาบที่ทำมาจากพริกลาบต๋องเหนือ หมู เนี่ยฮะว่าสาดปูเลยดีกว่า <laughs> ที่เบอร์ โต๊ะ กับแก้ม
ได้เลยเอา ตายไปเลย
สาดไปเลย
ยอดนะ
กูนี่มันน่าเลยอะ
เป็นอะไรอย่างประเดี๋ยวเนี่ยเอ้ากล้าอยู่หน้าเซตประเดี๋ยวเนี่ยฮะ
ก็กำลังเริ่มรายการดูกันที่อย่าดังไฟกับก่อนนี่อย่างประเดี๋ยวนะคนขึ้นตาเดี๋ยวเนี่ย
เอาน้ำล้างกันตายด้วย <laughs> ยก
วันนี้นะ มานอกบ้านนะครับนี่มาอยู่ตรง
นอกบ้านคือที่จอดรถ
ที่จอดรถวันนี้นะจะนำเสนอเมนูหมูย่างนะครับแต่หมูย่างเนี่ยมันจะใช้น้ำจิ้มที่ทำมาจากพริกลาบต๋องเหนือ
ตึกเหมือนเปิดนะ
เหมือนเปิ้ลขาดมาได้เลยครับสปอนเซอร์หลักของเราครับ The Palm Garden
เอ๊ะ
บ้านสวยคุณภาพดีราคาสุดคุ้มยังอยู่กับเราเหมือนเดิมนะครับอันนี้แต่อันนี้อยู่ตลอดเลย พริกลาบต๋องเหนือช่วงนี้มีโปรพิเศษนี่สั่ง5กระปุกนี่ส่งฟรีเลย
โปรครับ
อันโปร5กระปุกส่งฟรีทั่วประเทศทั่วประเทศ แล้วตอนนี้อันนี้ยังเหมือนเดิมยังมีโปรนะครับ250 บาทรวมส่งแล้วเสื้อต๋องเหนือสั่งจากในเพจได้เลยชักแชทมาเลยครับ inbox มาแล้วมาอันดับแรกนะครับตำน้ำพริกตำเครื่องปรุงหมักหมูก่อน อ่ะเครื่องมีอย่างห้องนะครับมีนี่เลยตำไปตัวอธิบายไปตัวเลยดีกว่าเนาะ มา
เมนูนี้ง่ายๆทุกคนรู้
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้แต่ผมไม่รู้เอารากผักชีมามันฮ้อนเหมือนอย่างยากดีกว่าไปแน่ดำอยู่ข้างเดียวเดี๋ยวฮ้อน อ่ะเอาแล้วนะ อันดับแรกนะครับใส่นี่ก่อนเลยของเตรียมใส่นักเลยนะตำเครื่องหมักหมู ใส่นักเลยโอ้หมู2 โลใส่นักลืมไป เดี๋ยวไปมาโคกหน่อยหมูย่างนี่นะ แล้วแต่มักเลยแต่คือมันมามักในสูตรจะอีมักไส้ก่อไส้มา มักคอหมูก่อคอหมูมามักกางหมูก่อกางหมูมาแล้วแต่คนชอบ ใส่รากผักชีนี่
ผักเข้า
มันยาวเนาะ ใส่นักๆบัดใจอย่างนั้นหมูไอ้ซื้อมานัก มักเยอะเนี่ย ใส่เข้าไป มันหอม นี่ ต่อด้วยนี่เลยครับนี่เม็ดผักชีหากก็ใส่เม็ดก็ใส่ใส่เข้าไปทั้งหมด พอใส่คลุกกับหมูเสร็จแล้วต้องมักมันอยู่นะ
หมักไว้กี่เดือนครับ
มักไว้ประมาณ2 เดือนตายครับ <laughs> ใช่ มักไว้สัก
กินเน่าแล้วเนี่ย
กึ่งชั่วโมงก็ได้ชั่วโมงนึงก็ได้แต่มักมือมาได้นะพ่อใส่กระเทียมละถ้ามักมือแล้วหลายวันมันกลายเป็นจิ้นส้มแตนนะครับ เพราะมีกระเทียมมันจะหอมมาก
เบรกก่อนหยุดเติมครับ
มันมีการสั้นนะ
ไอ้ต่องนี่อย่างเดียวเนี่ย เอ้ยไปอยู่รูปมันน่ะ
มึง สั้นยงยงยงนั่นน่ะโอ้ นี่เบ๋ยจะตอกแห้งก็ไม่ได้อ่ะ เสียงก็สั้นนะเขาว่าเตื้อแน่นะเนี่ยว่าสาดปูเลยดีกว่าแล้วก็ย่างกินกันเลยดีกว่าอ่ะง่ายกว่าเยอะเลยแทนก็ฮ้อนบนนั่นน่ะ
นั่งดีๆอะ เขาเพียบไงนั่งดีๆคือนั่งเขาเพียบนะ แค่นี้
ไอ้ว่าเตื้อแน่จริงๆผมต้องไปว่าไปยืนก็ได้อ่ะอีก็โอเคนะปูซาดไม่ให้กระจบแล้วเนี่ยก็นั่งอู้อู้กันเนี้ยอู้กันไปตำนี่ไปอะค่ะเหมือนเนี่ยกินตามบ้านเนี่ย
โอเคถ้าแล้วแล้วก็เอาขึ้นมาที่โต๊ะเด้อ
โอเค
มันยากป่ะ
เดี๋ยวละเดี๋ยวจะมักหมูละนี่หมู อันนี้หมูนี่ผมใช้คอเนาะเอามาย่างแล้วก็ไส้อ่อนไส้อ่อนนี่ได้มาก็ไปต้มก่อนนะครับมันสุกก่อนได้หมักเขาตีเขาต่างตอนไปย่างกับทำให้มัน เหนียบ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 ไปไปมาเหี่ยวเนาะเหนียบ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  ใช่สไลด์หมูก่อนขึ้นมาเป็นตินๆนี่มันเป็นแผ่นเนี่ยกะ แล้วเขาย่างก็จะได้เป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยสไลด์ไป ความหนาสัก2 เซนไปละ
นะก็เดี๋ยวของมันมาท่านมาวัดแล้วนะครับ
โอ้ต้องขนาดนั้นหรอครับ
ครับ
ประมาณ เมนูกับแก้มนะครับ
เท่านั้นก็ครับพี่
เท่านั้น
ที่อย่างวันนี้ถึงทำน้ำจิ้มพริกลาบ
พริกลาบมันอาจจะมีไว้กินกับ ลาบอย่างเดียวอะจริงๆคุณเอามาเนี่ยเป็นน้ำจิ้มก็ได้อะไรอย่างก็ได้เรื่อยๆเดี๋ยวก็จะสาธิตวิธีทำไปโปรดติดตามนะครับหลายสิบเมนูได้เยอะเจ๊ว่าจะเอาไปลาบอย่างเดียว
แต่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้
ใส่ก๋วยเตี๋ยวก็แก่ไปแค่เลยก๋วยเตี๋ยว แกงได้แกงอ้อมนี่ก็ได้นะนี่ นี่ตีนนี่ไส้นี่โอ้ฮ้อนอยู่นี่ อู้ กันไกลดีกว่าไหม ไกลหน่อยอันอย่างก็พ้องอย่างก็ มีดแซมนะครับมีดแซมเฮียชาวบ้านไหนมันไม่มองอะไรนี่ปุ้งมันปุ้งอีเนาะก๊บเนาะ
เนี่ยมันไปย่างอย่างนี้หรอ
มันยอบแล้วก็ไม่เงี้ยพ่อต้มแล้วไง นี่เป็นปุ่นๆนี่เนาะไส้อ่อนเนี่ยวิธีที่ดูว่ามันว่าหูว่ามันแบบขมนะตอนที่มันดิบนะเอามีดจิ้มจิ้มดูไส้ตรงในมันนะว่าขี้มันตรงในนะถ้ามันขาวๆหน่อยอ่ะมันจะหวานแต่ถ้ามันเหลืองๆเลยนะอันนั้นขมละ ส่วนมากไหมครับเพื่อจะบอกเอาไปนี่อย่างบอกเอาไปย่างอ่ะเพื่อจะเลือกอันที่มัน หวานๆขึ้นนั่นแหละเอาไส้หวานเนี่ย นี่ หมู แยกมักแล้วกันเนาะ ตอนทั่วไปน้ำมักของผมมีนี่ละใครที่ชอบทำกับข้าวอ่ะส่วนมากเนี่ยเปลี่ยนอยู่แล้วเมนูย่างอ่ะแต่ส่วนมากอ่ะเขาใช้พริกแห้งพริกป่นเนี่ยแต่เนี่ยเขาใช้พริกลาบ นี่แล้วก็บอก โบนี่ แบ่งกันแบ่งเกึ่งนี่ โอ้หนักอยู่เนอะนี่ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับปรุงน้ำตาลปี๊บให้มันหวานหวานหน่อยถ้าอันนี้หมูโลนึงก็ใส่สมอก2 ช้อนแล้วแต่คนมากหวานมามากหวานนิดมากกว่าแล้วก็นี่ครับซีอิ๊วขาวสัก2 ช้อนนี่ซอสฝาเขียวสักฝา หน่อยนี่ให้มันหอย ใส่พริกไทยเนี่ยก็ได้อะ เข้มแน่ นี่สาธิตวิธีปรุงนี่ก่อนคนคือมัน น้ำตาลปี๊บมันแตกๆหน่อย นืดหน่อยนะ หมักเข้าไปมันจะหอม หอม
โดนมันระเบิด <laughs> น้ำลายย้อยแล้ว
หอม
น้ำแข็งในแก้วผมนี่สั่นไปหมดแล้วครับ
นี่ปรุงไปเลยนี่ก็เหมือนกัน
อ๋อนี่ก็เหมือนเดิมเลย
มาใส่ไปคนให้เข้าที่ เสร็จแล้ว หมักไว้สักกึ่งชั่วโมงก็ได้ชั่วโมงก็ได้แต่หมักมือนี่มาได้นะ ถ่านอย่ามอดแล้วเนี่ย
เปิดกันมาโจมแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก็เติมใหม่โอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยหมักหมูกับหมักไส้หมูเรียบร้อยละเสร็จเดี๋ยวเราไปย่างระหว่างที่เขาย่างอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะแปลงน้ำจิ้มสูตรพริกลาบต๋องเหนือเดี๋ยวเจอกัน
โอ้โห
มาแล้วหมักได้ที่แล้วนี่เลย นี่
โอ้เมียบักชีพูด
มีคู่ย่างฮะ นี่ย่างไป นี่ใส่ ถ้าเคี้ยวโดนเม็ดผักชีก็คายขว้างมองเนาะไอ้ใส่หนักไปหน่อย
นักแต่กิโลบ่
หอมไง
หอมก็ไส้
บัดใจมันหอม
อ๋อ
นี่อันดับต่อไปนี่แปลงน้ำจิ้มนะเริ่มต้นด้วยผ่ามะนาวก่อน
อ๋อมันก็ใส่มันจะส้มๆตัวนี้เนาะ
น้ำจิ้มไง
โอ้แรงนี้แห่ถ่ายกันเมินแก่หน่อยเนาะ
รอดแล้วแรงนี้นะ
เปลือกน้ำสาน้อย
บีบมะนาวกันเลยครับ เมนูย่างเหรอจะเป็นแล้วก่ะ
โอ้น้ำลายปุ เข้าเว้ย
กินขาดกินขาดนี่ บีบมะนาวต่อนะครับอุ้ย
อุ้ย
มาถ่ายทั้งนอกไหลคนมืดมันแล้วเนี่ยน้ำตาลน้ำปลาคนให้น้ำตาลมันละลายเนาะ เสร็จแล้วก็ไปปิ้นจีนก่อน
<laughs> เดี๋ยวมันจะไหม้
<laughs> จะไม่นี่ ผงปรุงรส
โลโตย
ใส่ด้วยนี่ ผงนัวนิดหน่อย
น้ำจิ้มนี่ดีอย่างเนาะมันต้องเสียเวลาต่ำเลยนะ
เฮ้ยครบยังเนี่ยครบแล้วเนาะไฮไลท์
อ๋อนี่เป็นพระเอกของเราเลย
พระเอกเลยนี่ใส่ไปเลย
โอ้โห
ครับพริกลาบ
แซ่บพวกนั้นเลยอะ
ทำเลย2 ช้อน ว้าวมันต้องเป็นเมนูฮิตน้ำจิ้มเนี่ยน้ำจิ้มพริกลาบ โอ้โอ้ไฟไหม้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนี่ จิ้มก่อน นี่ใครชอบขมๆกินกับพริกลาบใส่ดีงัวไปตัวใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่แต่นี่ใส่ให้มันขมหน่อยๆใส่ดีงัวหน่อย ซอยหอมแดงใส่น้อยนี่
โอ้ feel เหมือนน้ำจิ้มแจ่วเลยนะ
คล้ายๆแต่แบบใส่ข้าวคั่ว
แบบน้ำจิ้มพริกลาบแบบเมืองเมือง
เมือง
โอ้เลยเฮ้ย ฝนเริ่มมาแล้วเด้อ
เดี๋ยวผลใจเย็นๆใจเย็น
ง่ายนะ
ง่ายมาก ใส่ต้นหอมไอ้ใส่ผักชีตัวนี่เสร็จแล้ว
โอ้ง่ายมาก
นี่ น้ำจิ้มพริกลาบตองเหนือเสร็จ รอจิ้นสุกเท่านั้น เดี๋ยวมารอจิ้มกันย่างชิ้นรอ
โอ้จะได้เนี่ยเปลี่ยน location เนี่ย
ฝนตก
โอ้ยไฟลุกอยู่
ไม่
มันหมูนะ
ควันเข้าบ้านบึ๊บบึ๊บบึ๊บอะเดี๋ยวเนี่ยเหมาะนี่มันของมักสุดๆอันนี้นะ
ได้หรือยัง
ได้แล้ว
ได้สักตีนไหม
มาสักตีนนี้เนาะเลยนี่เนอะ นุ่มมากดู ฉ่ำมาก เมนูแบบธรรมดา
กา
มันจึงเมนูธรรมดานี่คือแบบธรรมดานะเพราะว่ามันใจพริกลาบตองเหนือ
เฮ้ย
นี่
โอ้อึ่งใหญ่น่ะกินด้วยกะ
ใส่แล้ว อยากกินแล้วเนี่ย
มารอแล้วเว้ย
มันนุ่มมันขมมันหอมพริกลาบมัน
เอ้ารสชาติเป็นยังไง
ลำหมดน้ำจิ้มแจ่วอะ
ดู
แค่พริกลาบมันก็ลงตัวมันแล้วอะ ต้องใส่ดีงัวด้วยนะ แล้วขมมากกว่าไปอย่าง มันจะแบบมันส้มมีขมติดปลายหน่อยเพราะเนื้อกับนุ่ม ลองไส้ดูว่าไส้ลองไส้บ่ ไส้สักอันไส้สักอัน ลองดูว่าเขาไปเลือกมาว่าตังในมันขาวๆเนี่ยตอนเขาเลือกไส้ดิบเนี่ย มันจะหวานได้หรอ นี่
โอ้ดูฉ่ำเด้อไส้นะ
ว้า
จับพอดีแหละ
กลิ่นนั้นมันกลิ่นก็ต้องกลิ่นตอนย่างแล้วเนี่ยใหม่ๆนะถ้าย่างแล้วเอาละไว้ก็ปลาเหมือนมันต้องฮ้อนๆเนี่ยกลิ่น เอาไหนดินี่เนาะ
จิ้มเข้าไปน้ำจิ้มพริกลาบ
ตรงในมันฮ้อนอยู่เลยอ่ะ กุ้ยไป สุดยอดไส้ย่าง
ร้านไอ้มีตังใดครับ
ร้านอ้ายมามีนะครับ อ้ายมีสตางค์เปิดร้านนะครับ รอขายพริกลาบได้ทั้งหน้าก่อนครับ
เอาต้องเอาไปลองครับเมนูนี้อ่ะ
หอมติ้นอันนี้กุ้ยหอมแดงด้วย หอมอะแนะนำว่าไปลองแป้งดูจะอี้เลยลำกว่าแจ่วแน่นอน จริงๆใครชอบข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วจนก็ได้นะ เพราะว่าเครื่องเทศในพริกลาบเนี่ยมันนักอยู่แล้ว มะแขว่นก็มีหั่นแล้ว ดีป่งดีปีกะปิก็ครบอันอย่างก็ครบจะไคร้ก็มีหั่นละเรียบร้อยแล้วอยู่ในพริกลาบต๋องเหนือละมันก็จะได้น้ำจิ้มที่มันแบบว่าน้ำจิ้มแบบกับแกล้มกับแกล้มอะ
มันได้เลยนะโอ้โห
โอ้ย
ตายไปเลย
ตายไปเลย
สุดยอดนะแต่
เมนูนี้นะมันถ้าเป็นน้ำจิ้มนะเอาไปกับแกล้มเท่านั้นเนาะ เหมาะไม่กินกับข้าวเนี่ยเสียดายของ ใครเคยลองจิ้มซื้อพริกลาบต๋องเหนือไปลองแปลงดู จะทำให้พริกลาบเนี่ยมันแปลงได้ทุกเมนูที่มันไม่ใช่ลาบนะครับให้มันใกล้ๆตัวเราหน่อยให้มันแปลงง่ายปรุงง่ายขึ้นนะครับให้มันเป็นส่วนผสมในครัวให้มันได้ทุกครัวให้มันอร่อยโอ้ยแล้วของกำได้ก่อน
แล้วแต่นะเหลือไว้ให้ทีมงานได้เด้อ
เออเดี๋ยวแปลงขึ้นใหม่
โอ้ย
ฝากขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ เดอะปาล์มการ์เด้นบ้านสวยคุณภาพดีราคาสุดคุ้ม
ไอ้ยา
ฝากพริกลาบต๋องเหนือนะครับ ช่วงนี้5กระปุกส่งฟรีนะครับ แล้วก็เสื้อต๋องเหนือนะครับ ขาดมาได้เลยฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ทั้ง YouTube Facebook Instagram เนี่ยก็ว่าไปครับ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าว่าเราจะเอาพริกลาบไปเนี่ยอย่างพ่อง และนอกเหนือจากพริกลาบมันจะมีน้ำพริกอย่างเกิดขึ้นใหม่พ่องนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ ต๋องเหนือเสืออาหารเมืองสวัสดีครับ
อันนี้มันสปอยแล้วเนี่ย โอ้ยฝั่งบอกว่าอย่างเสียไปแล้วแต่เลยวิจัยอยู่วิจัยอยู่
อ้าว เฮ้ยบอกมาเลย
เฮ้ยบอกมาเลยอ่ะ โอเค
มันจะออกแล้ว
Pacana ki murapkisi muhabbatika kedadahe para biciki temandahe.